ถึงบ้านปุ๊บเด้งปั๊บเลิศ ไปไหนมาคะไปทำงานมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะให้ นายหัวของทุกคนทำข้าวให้พี่จอยกินนะ วันนี้ไม่ออกนอกพื้นที่นะครับเพราะว่าไม่มีรถ รถอยู่ศูนย์ น้องเนจะทำข้าวให้เรากิน นะครับ พี่เอาจานไหมล่ะ
นะ
แล้วก็ลืมหยิบมา วันนี้อารมณ์ดี ปากก็เลยปากแดง เดี๋ยววันนี้เราจะขี่มอไซค์ไปเที่ยวเพราะว่ารถใหญ่ไม่อยู่
นัตยูเอาไปคันหนึ่ง แล้วศูนย์เอาไปคันหนึ่ง เรามีแต่มอเตอร์ไซค์พี่เจมส์
ทุกคน
สวัสดีครับ
ต้องลองกินข้าวมันไก่กับน้ำปลามันอร่อยมากๆโอ้โห
ผมเพิ่งอาบน้ำครับ อาบน้ำเมื่อยมากครับ
มาเอาหน้านำมา
หาผมอาบน้ำมาเยอะ เฮ้ยด่วนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีไหนว่ากำนันจะไล่ทุ่มหนึ่งไล่ก่อนนะครับขึ้นก่อน
รีบรีบไปกินเบียร์
แกง FC ครับ ข้าวมันไก่จริงๆครับมีแต่ไก่ครับมีข้าวอยู่นี่ครับ นี่ ผมอาบน้ำเสร็จ
เคยฟังเรื่องเล่าข้าวมันไก่ไหม
ว่าเป็นยังไงพี่จ๊ะ
ที่ว่าโดนหลอกอ่ะโดนผีหลอกอ่ะ
เรื่องเลย
<laughs> เล่าแล้วมันไม่ตอนลอกแดเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> ตอนเราฟังคนอื่นเล่าอ่ะ
ในว่าพรุ่งนี้ผมไปตัดผมครับวันนี้ผม
อะไรนะ
ไม่ได้ไปตัดเพราะวันนี้ วันจันทร์ครับผมไม่ตัดผมวันจันทร์ เพราะวันจันทร์เป็นวันเกิดของผมผมก็เลยไม่ตัด แต่ถ้าจำเป็นก็ต้องตัดอยู่ดี แต่ จะพยายามไม่ค่อยตัดครับ งั้นผมจะไม่ตัดผมวันจันทร์
จึงคือจำ
เขาเคยบอกว่า อย่าตัดผมทรงวันเกิดนะ ผมก็เลยไม่ตัด
ก็ผีก็เกิดเป็นจัน
แต่ถ้ามันแต่ถ้าจำเป็นนี่ก็ต้องตัด ตัดได้ถ้าจำเป็นอย่างนี้
อืม
เพราะว่าเกิดมาวันจันทร์ห้ามตัดผม
เออ
เพราะเขาให้มาครบแล้วไงเขาต้องไม่ต้องไปตัดออก
บอกมา
เลยไม่ตัดวันจันทร์
ทื่อกันนะฝีมั้ยปกติเป็นคนทื่อ แต่เรื่องนี้ไม่เคยได้ยิน อืม ปูดองอร่อย
แต่ผมไม่รู้ว่าใครบอกผมมาผมลืมแล้ว แต่คุณก็ไม่เอาช้อนมานะคุณรัชดา
อืมอร่อย อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะมาไล่บิโก้แล้วถ้าผมว่า
ผมต้องหารายได้ก่อน
ผมต้องหารายได้ก่อนช่วงนี้ผมไม่มีรายได้เลย มีแต่รายจ่ายอย่างเดียว อยู่กันพี่เจมส์ยังไม่กลับครับเดี๋ยวพี่เจมส์กลับมา พี่เจมส์ น้องของพี่จอยครับ <laughs> เป็นพี่ครับ แต่ก็เหมือนพี่จอยเป็นพี่นั่นแหละครับ
เพราะว่า
แฟนผมโทรมาแล้วครับ น่าจะถึงร้าน หมูกระทะแล้ว หรอ อะไร อะไรนะ
ทำไมรับสายไม่ได้วะ
รับสายช้าอะไร
ทำไมเต็งไม่กดรับสาย
ไม่ว่าง
อ๋อโอเคโอเคทำไร
ไม่ ไม่ใช่ตะกี้ไปเอา ไปเอาถ้วยมาใส่ข้าวอยู่แล้วก็
อันนะหันกล้องหลัง
อ่ะ
กล้องหลังกล้องหลัง
นี่ไงกล้องหลังนี่นี่นี่
ยังเหลืออยู่เหรอปูไข่ดอง
นี่ นี่ไงกล้องหลังไง
อืมใช่
ปูไข่ดองยังเหลือเหรอ
เหลือแต่ก็จะกินให้หมดแล้ว
โอ้โหสุดมากมัน
จะกินให้หมดแล้ว
อ๋อ
ต้องเยอะนะ
อ๋อ
โหพี่กินเมื่อคืนสองกล่อง
อ๋อ คิดถึงพี่ไหม
เรื่องจริง
นะ
ถ้าคิดถึงต้องตะโกนดังๆให้ลั่นร้าน
เออถ้าคิดถึงต้องตะโกนทั้งลายหมอทะบอกว่า
กล้าหรือเปล่า
หายแล้ว
คิดถึง เร็วๆไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
คิดถึงพี่เน
เออโอเค เข้าไปในบิโก้พี่จอยอะไรอยู่
อ่า อ่าโดนเกง อ่ามีคนโดนเกง
ตอนนี้ผมกินข้าวมันเล้งอยู่นะครับ
พี่จอยก็กินข้าวมันปูอยู่นะครับ พี่ลี่หนูปวดแขน
ไปฉีดวัคซีนมาเหรอ
ไฟ ไฟเซอร์มา อย่าใช้งานมือนะ อดทนไปก่อน
2,000 years later.
ขอบคุณค่ะ
เริ่มเปิดกองหน้ามากองหลังมัน
กองล่างครับ
แกงผมหน่อยนะ เออนะโดนกดด้วยนะเปิดกองหน้าจริงนะ ว่าจะโดนกดด้วย กด